เมนูอาหารไทยยอดฮิตที่ชาวโลกฮู้กันดีเนาะ ฝรั่งต่างชาติเขาเจ้าฮู้กันดีในนามเมนูต้มยำกุ้ง แต่มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดต้มยำกุ้งพี่น้อง ใส่เครื่องเทศทุกสิ่งทุกอย่างลงไป แต่ขอเป็นเมนูต้มยำกุ้งแบบประยุกต์ซะพี่น้อง เพราะว่าอีหยัง ข้อยบ่มีข้าวสวยกินกับ ข้อยเลยสิเฮ็ดเป็นเมนูต้มยำกุ้งที่ว่าใส่วุ้นเส้นพี่น้อง เอาทุกอย่างเฮาลงไปเนาะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นของเฮาลงไป ตามด้วยหมากพริกเนาะ ข้อยจะใช้วิธีนี้เป็นต้มยำกุ้งนะพี่น้อง เพราะว่าอีหยัง อาจจะบ่คือต้นฉบับที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดแบบประยุกต์พี่น้อง เครื่องที่เฮามีแบบใดเฮาก็ใส่ไปแบบนั้นเนาะ เครื่องที่ว่าเฮาใส่เนาะ เครื่องปรุงเฮาอาจจะบ่ครบเต็มร้อย 100% แต่ว่าอยากเฮ็ดเด้พี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินน่ะคือว่าเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ข้อยก็เลยสิเฮ็ดแบบนี้จ้ะ เป็นอันสำเร็จเมนูหน้าตาต้มยำกุ้งของข้อยพี่น้อง ออกมาแบบนี้เลยจ้า จักสิแซ่บบ่แซ่บ แต่มาซิมนำกันเด้อจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ หน้าตาอาจจะบ่คือต้นฉบับ เพราะว่าเครื่องปรุงหาได้ส่ำนี้
มาพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นต้มยำกุ้งใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ของโปรดของมัก ข้อยมักกินเส้นพี่น้อง นัวคักเลย ต้องไปซดน้ำก่อนนะพี่น้อง ซดน้ำนัวๆ อ้าย ได้ซดน้ำคือว่ามีแฮง มีแฮง น้ำฮ้อนๆ คือว่ามีแฮง มีแฮง เวลาเฮาได้กินอีหยังได้ว่าซดน้ำฮ้อนๆ หั้นนะ ได้กุ้งพี่น้อง